รถก็ติดพี่น้องครับรถก็ติดเด้อนะครับตอนนี้อยู่เพื่อหน้ากลางอยู่ นะครับกำลังสิแวะไปบ้าน ใหญ่สบายแพร่บัวสดครับ บ้านเราอยู่ซอยอยู่ในตลาดตลอดนี่ล่ะ แต่วังเล่าเสียชีวิตนั่นผมบ่ได้มานะครับ ผมเนี่ยเพิ่นไปเผาเพิ่นมันมาเผาศพแล้วเพิ่นยังโทรบอกผมมัน
มาบอกข่าวพี่น้องให้ฟังข่าวข่าวสาร
ไอ้พอสลาดเราเขาก็โทรบอกที่หลังผมก็บ่รู้จักผมก็บ่ได้มา
มีข่าวงานแนวใดมาบอกบุญลุงป่า บริการประสาเสื้อซุ้มซนเครือข่าย บอกพี่น้องและอายและลุงป่าผู้สุคน บอกข่าวบุญแต่เศร้าให้ใส่บาตรจังหัน บอกข่าวบุญย่ำสวยให้แต่งพาเพ่งคำ
ใช่ใช่ครับยาว
มาในแนวลำลองประเพณีบอกพ่อ
ครับผม
ขอบคุณ
แม่
ครับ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 
มากพี่ ขอบคุณไม่เอามาให้อย่างนึงล่ะ
โอ้ยก็บ่มีแนวติดไม้ติดมือมา
โอ้ยแค่มาน้องนุ่งก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่ยังไม่ลืมกันขนาดแม่บ้านไม่อยู่ก็ยังคิดทอดคิดถึงกันอยู่พูดเหมือนนักแสดงเลยไหม
นั่งแง่
วันนั้น ครับพี่น้องครับที่คุยกับผมอยู่นี้ไม่ใช่ใครอื่นนะครับอันนี้เป็นพ่อบ้านหรือเป็น คู่ชีวิตของสบายแพรบัวสด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านก็ยัง ทำธุรกิจส่วนตัว
ครับผม
ครับ
คือจริงๆธุรกิจที่ทำร่วมกันมาหลายอย่างอยู่ คือหลักเมื่อก่อนนี้ก็ ทำหมูแล้วก็เลี้ยงหมูแล้วก็ขายอาหารสัตว์
ครับ
ยุคหนึ่งที่เขาให้ทำสถานีวิทยุ
ช่วงนั้นละอะไรแกชวนผมอยู่ว่าไปจัดรายการกับพี่น้อยแกบอกนะ
ครับ ก็ถือว่าเราเริ่มต้นแต่ก่อนคนอื่นเนาะ
ไม่ได้มาเพราะว่าพี่ยาว
เออ
กับปอฉลาดน้อยเผาศพแล้วค่อยโทรบอกผมไหม
เออ
ที่วันเผาศพน่ะนะ
ครับเพราะว่าพี่เปจะอยู่นี่ตลอดแม่หวีก็มาวันหนึ่งแต่แม่หวีก็รีบกลับ
เออ เออ
เออแล้วคราวนี้ไอ้นางนี่จะอยู่ทุกวันตั้งแต่วันเก็บดูกเลย
อื
เพราะเขาเป็นเพื่อนกัน
ม ตายตายตาย
ส่วน ส่วนพี่ยาวก็รู้สึกพี่ใหญ่พี่ยาว มาอยู่หลายวันอยู่
เหรอโอ้ยผมไม่รู้เขาว่าเอาเผาศพอยู่
มาอยู่หลายวัน ผมยังไปงานศพน้องชายแกเลย
เหรอ
เออพอเสร็จแล้วก็งานศพน้องชายแกต่อ
ว่าเอาทำไมไม่เห็นมาล่ะยายว่าสั่น ไอ้พี่เปเนี่ยคนนะ
เออ
เอาไปไหนไปไหนเพราะว่าเอาสบายแพ้กันเสียแล้วอ้าวผมไม่รู้แต่ทำไมไม่โทรบอกผมล่วงหน้าก่อนเลย โอ้
ก็ดีอยู่ดอกหมู่พวกเพื่อนฝูงอย่างพวกหมอลงหมอลำก็มาหมดทุกคนอยู่
ยมันอะไร ผมไปเจอแกก่อนหน้านี้อยู่วัดอะไรนะก็คุยกันดีๆกับแกอย่างนะ
อ๋อ
ไปเลยนะ
ผมก็ไปอยู่วันนั้นเออ
เลย อ๋อ
รู้สึกจะเป็นวงของพ่อใหญ่อะไรเสื้อแดงอะไรนี่แหละ ขึ้นวันนั้นไปขายเทปใช่ไหม
นะครับ เออใช่
เออใช่จำได้อยู่
<laughs> นั่นแหละก็อีกวันหนึ่งก็เจอแกอยู่ตลาด ไอ้อะไรนะ
ตลาดบ้านโคก
บ้านโคก
มันโคกสุวรรณกูหา
นั่นโคกสุวรรณเนี่ยก็คุยกับแกอยู่
เออ ลูกสาวที่เราเลี้ยงอยู่ที่นั่นขายหมูอยู่ที่นั่นแกอาจจะไปหาลูกหาเต้าแกมั้ง
โอ้โอ้คงจะใช่มั้งแต่ก็เห็นแกสุขภาพก็ยังดีๆอยู่นะ
เออ เออ คือจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ตรวจเช็คร่างกายมาตลอด
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่ง คนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยถ้าตัวเขารู้เนี่ย
อ่า ครับ
จิตใจมันอ่อนไหวแล้ว
อืม
พาไปรักษาก็คือบอกตรงนะมีเท่าไหร่เราก็รักษาเท่านั้นที่ว่ามันจะรอด
ครับ
ก็รักษาอยู่ประมาณ6 เดือน6 เดือนจนดีขึ้นมาพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มได้สติเริ่มได้อะไรมาแล้วผิวพรรณเริ่มคืนแล้ว
โอ
คราวนี้น้องเขาเนี่ยเขาก็เป็นพยาบาลเป็นหมออะไรพวกนี้เขาก็คิดว่ารักษาทางหมอ
้ ครับ อ่าฮะ
ทางแพทย์
ครับ
จะเอาให้มันออกให้หมดมันออกไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าคือกินอาหารให้มันเป็นยา
อืม
เราความคิดของผมแบบนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีเงินไม่รักษาเมียไม่ใช่รักษาอยู่แต่เราเห็นคนที่ไปฉายแสงคนที่ไปคีโมเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่มันจะไม่เหลือร่างกายมันรับไม่ได้
เอ้ยเนาะ
แต่นี้เราพูดไปก็เหมือนว่ามันยังไงกลัวพี่น้องเขาอะนะ
อืมอืมคืออย่างนี้ถ้าเป็นจริงๆเนี่ยยังไงไงมันก็เอาไม่อยู่หรอกครับแต่ว่าจะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง
แต่ก็อยู่ได้6 เดือนนะได้อยู่6 เดือน
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ 4 ปีได้วันที่1ใน4
ผม
ปีแล้วนี่
จะครบ4 ปีแล้ว โอ้
4 ปี
อ่า
เสียตอนอายุเท่าไหร่
ตอนเขาเสียตอนนั้นรู้สึกจะ61
61
ไม่ใช่61 63
อืมใช่
เพราะถ้าอยู่เดือนนี้เขาจะ67ปีเดียวกันกับผมน้ำก่อนกินข้าวกันไหมยัง
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมจะไปงานอยู่
จะไปงานไหนกัน
จะไปนาด้วง
นาด้วงใช่ไหม
นาด้วงงานอะไรบุญเกียรติข้าวเขาเนี่ยแหละ
โอ
ตอ้นนี้พระเรายังเทศสามธรรมาสรออยู่พี่สบายแพรเด้อน้องนุ่งมาขอคารวะเด้อที่วันส่งพี่ขึ้นสวรรค์นั้นน้องน้องไม่รู้จัก น้องบ่ได้มานะครับหลังจากว่าทำพิธีแล้วน้องจึงรู้จักขอคารวะให้ดวงวิญญาณพี่ไปสู่สุคติและก็ขึ้นสวรรค์เป็นนางฟ้าอยู่ที่เป็นเทวดา บ่เด้ออยู่บนสวรรค์บ่เด้อน้องลงมาแวครับสาธุสาธุสาธุพี่ สบายแพรบัวสดพี่น้องครับ ก็พี่น้องบอกมาแวมาถามก็เล่าเสียแล้วล่ะ ฝากให้พี่น้องรู้จักเด้อว่าเล่านี่เป็นเรื่องศิลปินกับขนาดเจ็บขนาดป่วยแล้วก็ยังล่ำอยู่ นะครับก็พบกันครั้งสุดท้ายอยู่อำเภอ ตำบลบ้านโคกนะครับก็พอแล้วพองานแล้วเลยแหละเราก็บอกมาแวะบ้านอยู่แต่ผมก็จะบ่จังหวะบ่มีตะกี้ก็ดี นะครับอ้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาหรือบารมีของเอกก็เอาให้คุ้มครอง ครอบครัวพี่และน้องนุ่งเด้อครับขอให้อยู่ดีมีแห้งไปเสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนกับธรรมะค้าขึ้น เนาะ บารมีพี่ก็ ไปแล้วก็ไปเสียงสูงสุดเนาะดวงวิญญาณของพี่ก็ขอให้ไปสุคติที่ดีนะครับผู้ละเป็นร่างฟ้าอยู่ที่เทวดาอยู่ทั้งเมืองสวรรค์หมดละสาธุสาธุสาธุ นั่น เราเป็นหมู่เดียวกับไอ้อังคณางที่จะเนี่ย
โอ้โหเขาอยู่ธุรกิจนี้คือเราร่วมกันมาตั้งแต่ตอนที่เลิกร้องเลิกลำคือเมื่อก่อนนี้อัดชุดสุดท้ายนี่รู้สึกผมจะพาอัดคู่กับแอลเพราะแอลกับผมเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ครับ
ก็เลยพาอัดคู่กันชุดหนุ่มกล้าสัก
หมางัวควายต้องตายฟรี
พี่อยากลองเธอเลยน้องไม่ว่า ขอเพียงอย่าเจอจริงอย่าวิ่งหนี จะตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวรู้ดี เชิญเลยพี่ตามมาถ้าไม่กลัว
กลัวยังว่าโอ้ยหมูหมา
ชุดนี้จะออกมาที่หลังกับดาวบ้านดอนดาวบ้านดอนนี่ออกหนุ่มยาวสาวสั้น
เออ เออ
พอทำเสร็จเทพบุตรก็มาขอซื้อ master ไป
โอ
เรื่องของเรื่องคือแอลยอดรักนี่ต้องการจะให้ผมเนี่ยเป็นคนทำเหมือนกับดากี้โปรโมทเองอะไรแบบนี้คราวนี้นี่ตัวเราเนี่ย
้ ครับ
คือก็คุยกันแล้วว่าเราจะพากันเลิกแล้วนะ
เออ
คือจะไม่ทำ
ครับ
ขายก็ได้ขายไปเงี้ยเนี่ยก็เลยเทพบุตรเสนอมาให้เท่านั้นก็อันนั้นเอาไป
อืม ครับ
ก็เลยให้เทพบุตรก็ไปทำแล้วก็ขายอาหารสัตว์
ครับ
ยุคหนึ่งที่ก็ให้ทำสถานีวิทยุ
ช่วงนั้นแหละอะไรแกชวนผมอยู่ว่าไปจัดรายการกับพี่น้อยแกบอกนะ
ครับ ก็ถือว่าเราเริ่มต้นแต่ก่อนคนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นได้เปรียบก็เลยแล้วก็มีหลายคลื่นอยู่หลายจังหวัดอยู่
<laughs> อ่าฮะ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มียอนหนองคายก็มีแต่อยู่ที่นากลางนี่ก็มี2คลื่น
อื ม ทุกวันนี้ยังจัดอยู่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็จัดนะเนี่ยเวลาผมจะจัดก็3
เอาเลย
โมงถ้าไม่เข้าเดี๋ยวก็ส่งเทป
เออ
ส่งเทป
ไหวน่าจะมาจัดรายการด้วยก็ดีเลยเนี่ยเนาะ
ถ้าว่างๆเชิญเลย
เออ ก็เคยไปทำอยู่แต่ก่อนช่วงนี้ก็หยุดหมดแล้วล่ะนะ ก็
นั่นแหละพอเรื่องของผมนี่พอหลังจากแม่บ้านเสียนี่ก็คือหนึ่งเราทำสินค้าเนาะเราก็ต้องการมีเขาเรียกโลโก้ของสินค้าเนาะ
ครับ ครับ
คือเมื่อก่อนนี้เราก็พึ่งแม่บ้านให้เป็นโลโก้
อ่าฮะ
ก็เลยเจ้าของก็เลยปะกูลองหวนกลับไปนะ ก็เลยไปทำซิงเกิล 3-4 ซิงเกิลด้วยกัน
เออ
ก็โอเคก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆพอสมควร
ก็ดี วันละกี่ชั่วโมงอาจารย์หรือของตัวเองเลยจัด
คือของผมจัดมาแค่2 ชั่วโมงฮะส่วนใหญ่ก็น้องบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่ก็เป็นเทปส่งมาบ้างเนี่ยลักษณะนี้
อ๋อ สถานีไปเช่าชั่วโมงเขาใช่ไหมหรือยังไง
เริ่ม เป็นของเราเองเลย
เอาแล้วงั้นก็ง่ายเลย เออดี
<laughs> ครับเป็นของเราเองเลย
ดีดี
คือสถานีนะมันมี2แบบของหลวงกับของเอกชน
อืม
แต่ของเราเป็นของเอกชนแต่ไม่ใช่วิทยุท้องไม่ใช่วิทยุชุมชน
ครับ
เป็นวิทยุธุรกิจระดับท้องถิ่น
อ๋อ
คือใบอนุญาตของเราเป็นวิทยุท้องถิ่น
อ๋อ ครับอ๋อก็ดีนะ
นะ ครับ
ถ้าว่างๆก็น่าจะมาร่วมสนุกก็ดีเด้
ครับถ้าก็ดีคนเราฮะ ยิ่งคุณยิ่ง คำพูดคำจายิ่งไหลแฟนเพลงไม่ต้องห่วงหรอกเยอะ
<laughs> ก็พี่น้องก็สมพรอยู่หรอกไป
ครับ
พูดไหนเขาก็ติดตามดีอยู่
ครับ
กับพี่น้องก็ให้กำลังแรงใจกันตลอดมา ครับทำ YouTube นี่พี่น้องก็ให้ความสนใจอยู่ อย่างเนี้ยผมก็จะบอกข่าวว่าตอนนี้มาแวะบ้านสบายแพรแล้วมาคารวะ ดูวิญญาณท่านแล้วแล้วก็มาคุยกับพ่อบ้าน
แล้วครับก็ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวกันเนาะ
ครับผมครับ
ผมน่ะเป็นคนสองภาษา ทั้งไทยและอีสาน
ฟังรู้หมด
รู้แต่ถ้าถามว่าพูดได้ไหมไม่ได้ จะไปอีสานทั้งหมดก็ไม่ได้
ไม่ได้
จะไปไทยทั้งหมดก็ไม่ได้
ครับ
ในลักษณะนั้น
อืม
คือก็ถือว่าโชคดีก็พี่น้องทางแม่บ้านเขาเป็นเภสัช
ครับ อืม
แพทย์แผนไทยเขาก็เลยผลิตยามาให้3-4
ครับ
ตัว
อื
4 ตัวก็จะมียารักษาเกี่ยวกับเรื่องของบำรุงร่างกาย
ม ครับ
ร่างกายที่อ่อนเพลียอะไรแบบนี้ตัวนี้ใช้ชื่อว่า วอนเคโน
อ่าฮะอ่า
เป็นชื่อภาษาอังกฤษหน่อย
ครับ
ครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโรคกรดไหลย้อน
อืม ครับ
คนอีสานบ้านเรานี่กินพวกเนื้อดิบพวกอะไรพวกนี้พอกินแล้วมันจะย่อยยาก
อืม ถูกต้อง
ย่อยยากมันก็จะมาคาอยู่ตรงลิ้นปี่ภาษาอีสานเขาบอกเอี้ยม
เยี่ยม
เวลาติดแล้วมันเอี้ยมใช่ไหม
รู้ <laughs> เยี่ยม
พอเอี้ยมแล้วคราวนี้มันก็จะแสบมันเป็นน้ำย่อยที่ขึ้นไปตาขึ้นไปสมองคนนี้แสบ
อ่า
แต่ถ้ามันลงไปข้างล่างเนี่ยมันก็จะกัดกระเพาะเป็นแผลลำไส้เป็นแผลกลายเป็นโรคกระเพาะ
อืม
ก็เลยได้ยาตัวนี้มา
ครับ
ตัวนี้ชื่อไดซี่
อืม
ชื่อไดซี่
ไอซี่
ส่วนของผู้หญิงนี่เกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องลับๆของผู้หญิงเขาเนาะเกี่ยวกับเรื่อง
อ่าครับเข้าใจ ครับ
เลือดลมอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเมริด้า
ครับ ก็ ยังไงก็ มีโอกาสถ้าไป ตำบลบนทานไปบ้านผมก็ไปแวะเที่ยวกินข้าวอะไรด้วยกัน
ครับผม แล้วถ้าพูดถึงทางคุณมีอะไรที่จะให้ผมรับใช้ก็บอกได้เลยทุกเวลา
อ่าฮะ
ว่างตลอดเดี๋ยวนี้ปล่อยตัวเองให้ว่างตลอดเพราะลูกเขาอยู่บ้าน
เออ <laughs> เออ เอาไม่เป็นไรก็ถือว่า รู้จัก มักจีกันเนาะช่วงระยะแต่ก่อนๆก็นึกขึ้นได้ว่าเออเราผ่านบ้านพอดีนี่ก็แวะถามข่าวข่าว
ครับ
ว่ามั่งมีพ่อบ้านอยู่ไหมคนอะไรพ่อบ้านก็ถามโทรมาถามใครนะเมื่อกี้เนี่ยถามชื่อตุ๋ย
ทำน้ำทำเจ๊ตุ๋ยชื่อตุ๋ย
ชื่อตุ๋ยหรือใครผู้หญิงไหม
ตุ๋ยเนี่ยคือน้องสบายแพรเขาครับ
อ๋อ
เหรอ
เป็นน้องคนเล็กแม่บ้านเขาอยู่นี่
น้องของสบายแพร เออนั่นแหละเขาถามแกว่าเข้าไปเยี่ยมได้ไหมแกก็คุย
เออ
ก็มีอะไรครับแกก็สงสัยเนาะ
เออ
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็ผมอยากจะยานเขาบอกแกก็โอ้โอ้โอ้แกก็
เออ
มาเลยไม่เป็นไร นะอย่างนั้นนะ
คือเขาก็อันนั้นก็สาวใหญ่เขาอยู่บ้าน
อืมอาแกไม่มีแฟนเหรอ
ก็ ไม่มีอายุก็50 กว่าแล้ว
อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี้เขาก็ช่วยดูแลสถานีของเราก็เหมือนจะอยู่แบบพี่แบบน้องนั่นแหละ
อ๋อครับ อืม
คือถึงแม่บ้านเขาจากไปแล้วเราก็ยังช่วยกันดูแลเหมือนเดิม
ครับอืม
เขาดูแลบ้านเราดูแลบ้านเขามีธุระเขาก็ไป
ครับ
เราอยู่เราก็เป็นคู่ทำไปในลักษณะนี้
อืม
ครับส่วนใหญ่แล้วเนาะคือถ้าเป็นสินค้าพวกอาหารสัตว์พวกยารักษาโรคสัตว์ มันก็ขายแค่อำเภอนากลางใกล้เคียงแต่ถ้าพูดถึงที่ขายระดับประเทศเลยเนี่ยแม้แต่ต่างประเทศเราก็ส่งก็คืออยู่ยาผมได้พูดไปนั่นแหละ
ครับ นะฮะ อ๋อครับ
ครับแล้วถ้าสนใจก็เบอร์โทร
ครับ
call center ก็ 082 3309
082 ครับ
444 4อาจจะหลายตัวหน่อย
อ๋อ
เพราะเรี่ยวแรงยังดีอยู่
อ๋อ พี่น้องเด้อถ้าได้ยินท่านพูดไปแล้วเบอร์โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้หรือจะโทรมาถามข่าวอะไรก็ได้หรือจะสั่งซื้อสินค้า
ครับ ครับ
หรือผลิตภัณฑ์ที่ท่านพูดไปแล้วก็สั่งจองก็ได้สอบถามกันได้
ครับ
นะครับก็
เพราะเราส่งฟรีทั่วประเทศอยู่แล้ว
ส่งฟรีใช่ไหมครับ
เก็บเงินปลายทาง
โอเค
ได้
ถ้าพี่น้องสนใจก็อย่าลืมอุดหนุนสนับสนุนกันหน่อยนะครับ
ครับ
ถือว่าก็เคยเป็นขวัญใจพี่น้องอยู่ถึงว่าแฟนจะจากไปความดีที่ท่านทำมาก็พี่น้องคงอย่าลืม
ฟังคำ ฟังเพลงแหล่ แนวหมอลำขอแนะนำสบายแพร จากวงการนานลิบลับ เดี๋ยวนี้กลับ คืนมาหา มาด้วยแรงแห่งศรัทธา ท่านเมตตา เอื้ออารี พี่ก็ถามน้องก็
ท่านผู้ชมครับนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าบ้านของ
แจ๋วจันทิพย์
แก้วจันทิพย์นะครับ ท่านก็ขายสิ่งที่พี่น้องใช้อยู่ทุกวันนี้แหละเพราะว่าปุ๋ย เป็นปุ๋ยเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่ท่านแนะนำไปนั่นแหละพี่น้องต้องการอยากจะช่วยอยากจะอุดหนุนสนับสนุนกันก็เรียนเชิญแวะมาได้พี่น้องเด้อ
เขตหน้ากลาง
เขตหน้ากลางครับ
ตลาดกกคอที่นี่
ส่งไปปักใต้บ่ไปได้ไกล <laughs> ฝากให้สำหรับผู้ซุ่มก็ เป็นแฟนคลับของสบายแพรบัวสด นะครับทั้ง แฟนเพิ่นแล้วก็ยังบริหารอยู่กับลูกเพิ่นเนาะ
ตอนนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วเดี๋ยวนี้เป็นนักร้องแล้ว
เป็นนักร้องแล้วเหรอ
แจ๋วจันทิพย์ครับเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ด้วย
อ๋อ
มีซิงเกิลหลายๆซิงเกิลด้วยกันไม่ว่าจะรักคนชอบนม แล้วหรือจะเป็นอยากกินหนู
อะไรครับ
ชวนน้องเที่ยวหนองบัวลำพู
โอ้โห
พ่อไม้อินเทน หลายๆเพลงด้วยกัน
<laughs> ครับ
ฝากติดตามด้วยครับผม
ติดตามช่องของท่านด้วยนะครับช่องว่า
แจ๋วจันทิพย์แจ๋วจันทิพย์ครับ
แก้วจันทิพย์นะครับช่องของท่านนะ
ครับ
อยากสนับสนุนพี่น้องก็อยากซอยกันก็เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนแน่
ครับ
พร้อมกับช่องของเยนายาน Channel เนี่ยละกับบุญคุณที่พี่น้องซอยส่งเสริมกับบุญเรื่องรถพี่น้องเด้อ ครับเอาไปโอกาสหน้าจะพอกันไหม
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอให้โชคดีทุกๆคนครับที่เข้ามาดูในเพจนี้นะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
การผ่านพ้นแต่ดนผ่านนานเหิงบ่ลืมเปิงประเพณีแต่ว่ามีเวลาน้อย แฟนยังคอยยังท่าสบายแปลคืนมาเด้อลุงป่าหน้าพี่ด้วยยินดีคอยรับใส่แฟนไก่ไก่ให้เบิ่งแยง
ขอชี้แจงแถลงต่อให้แม่พ่อ ช่วยอุดหนุน จากตัวฉัน ชื่อลำพูนผู้มีบุญ ได้มาเจอมาปีนี้ เราจัดหนัก ม่วนคักคัก กันแน่แท้มาพร้อมแม่ สบายแพร คือเจ้าแม่ ของวงการ จากไปนานปานจะลับ